ล้วนก็ยก กูบ่ตี
ดึกแล้วได้ไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับฟ้ามารุ่นป่าน้ำกันครับผม ครับ <laughs> น้ำแห้งกันหายพี่น้องเลย ไหลบึ้มบึ้มครับผม คนเงียบกิ๊บเลยพี่น้องเลย นะบ่มีไผเลยมาไกลเลยก็เลยมาล่องมึงครับแต่สิติดบ่ติดพี่น้องบ่ติดก็สิออกไปแล้วครับมื้อนี้ น้ำมันหลายครับผม ทางคางก็มีครับพี่น้องมีแต่ปลาเลยครับเนี่ย นะครับที่มาถางไว้นะครับที่ถางลงไว้เนี่ย เดี๋ยวไปดูน้ำกันครับผมมื้อนี้ เป็นได้บานแรกพี่น้อง
มาแล้ว
เอาเอามันมันครับผม
มามันมันบาดแรกแข่งมันมัน เอา อุ้ย ยุง ได้รุดปะ ได้ที่เย็บไว้รุดเยอะ
น้ำมันแห้ง
ได้นี่มันไม่ได้มันลื่นได้เองนั่นบวนมาแล้ว
ด่วนไปเลยพี่น้อง
บวนมาหรือบวนไป
จึกอยู่จึกอยู่
นั่น เอาคือเฮียไปอีก
อืม สองตัวพี่น้องตัวยังไงครับผม บรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทุกมือตกทุกมือพี่น้องที่นี่ ฝนมาเร็วค่ะครับผม ถ้าอยากได้ย่อยังทักเข้ามาได้พี่น้องเด้อ อยากได้ย่ออุปกรณ์ย่อก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผม หรือเป็นพี่น้องทั้งสปปลาวครับ อยากได้ย่อได้ยังก็ทักเข้ามาได้ครับ ยกไปกับเบิ้งยุ่งไปนะพี่น้องหลายแห้งครับผม
มีแต่ป่า
ปลาคืออยู่ครับมีแต่ปลา
ฝนมันตกด้วย
อืมหางมองลงครับ
โอ้ยใบแก้ว
นี่ก็ซ้ำว่างสามขาพี่น้องมันบด
ดึกแล้วดึกแล้ว นี
อื่ ม
ติดกระโดงหลังมันอุ่นยังไม่ทันได้มาเลยโดนแล้ว
หามันก็ได้แต่ลังมือพี่น้องลังมือขึ้นลังมือบ่ขึ้นเลยครับผม
บางมือก็เงียบเงียบเลย
อืม ผมมีคนเงียบเลยครับผม ผมมีเลยหนาฟงหนาฝายกับ หนาประตูหน้าหมูไม่ใช่สักคนเลยครับ
น้ำมันไหลมันตักไม่ได้หรอก
อืม
น้ำมันไหลมันตักปลาไม่ได้
มันตักบ่ได้ครับผม
โดดไปแล้วโดดแล้ว
โดดแล้ว
ปลามันอยู่ปลายนี่พอดี
มันบ่หอดฝืนเนาะแปะไว้ ขา
ขาหนึ่งแปะ แปะยาไว้ โอ้จะตบยุงไม่ได้
ไปแล้ว
ไปแล้ว เหลือบ่
เร็ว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 
เหลือสองตัว แล้วปากกาไว้ให้ ฮึบ โดดบ่
ถึกแล้ว
โอ้ย
อุ้ ย
เกือบ
ปุ่มนี้พี่น้อง งามตัวงาม
ถ้ายืนอย่างเมื่อวานน่ะดูดีกว่า งัดง่ายกว่าน่ะ โอ้ย โดดอีกบ่มาเร็ว
ไปโอ้โดดไปอีกพี่น้องเลย
โอ้ยไปอีก โดดซะแมนด้วยนะ
ตัวใหญ่ใช่ไหม
<laughs> คิดว่าจะอยู่แล้วนะย่างโดดไปอีก
อ่า น้ำกระแห้งเป็นลูกๆปลามาวะปลามาวะปลามาวะ
ตึกแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปลามาวะ นี่หัวแข็งพี่น้อง นี่แหละมันจึงมวน มันโดด
อืมไปแล้ว
ตึกตึกตึก
โอ้ยนู่นตัวโต เอาโอ้ย
โอ้โหรุ่นนี้พี่น้องเอ้ย
เสียงอหย่างคือดังแก็บ
กัด มันขาย่อแล้วมันก็หายเองเนาะ
มันดังแก็บเงินไหม
เออ ขาย่อกับหลอดย่อขนาดนั้น
อืม
โอ้รุ่นนี้รุ่นนี้ครับพี่น้อง
นี่มาข้างหลังแล้ว นู่นบวนมาเจ้า
บ้วนกระโยก กูบตี
ตึกแล้วได้ไง มาเป็นทิวอยู่เมื่อกี้
ให้อยู่จังฝูงพอดี
อืมที่มาเห็นมันแมวไปเป็นทิวๆเมื่อกี้
นี่จะสิ่งพี่น้องน้ำมันแห้งขนาดนี้พี่น้องมันเลย
อืมน้ำมันวนตรงเนี้ย
น้ำมันวนครับทางน้ำมันยกบ่ได้พี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็มาทางลงนี่แหละ
อืม
หกอือคือ
ทางก็
ก็สิได้ยกก็ย่อขาแล้วนะ
ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว มางี้ดูดูเด้อ
เป็นไงพี่น้องมัน มันสู่ใดนี่สิครับ บรรยากาศก็เป็นใจ แดดบ่ออกครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายจะตกอีกพี่น้องฝนนี่ ผมมันตกช่วงบ่ายครับตอนนี้ แต่คือจะบ่อยู่บ่ได้แล้วมันนี่ ต้องออกไปส่งย่อพี่น้อง เดี๋ยวถึงจมอีก ไปส่งให้เพิ่นครับน้องมงน้องมองนำแดงมากครับต้องฝ่าส่งให้ครับผม คืออืดเหรอนั่น
นี่ดิ
โอ้
ตัวหนึ่ง คุณกา ปลาคุณกา
ทางก็บ่ได้
ยุบแล้วนั่น
ยุบแล้วยุบแล้ว
นั่น สาม โอ้ไปแล้วโอ้ย เกือบ
เรือพี่น้อง
ไปสักตัวหนึ่ง โอ้ยุงมาหลายแท้ละ
อืม
ยุงร้ายมาก ดึง
ตึง
<laughs>
สองจ้า ปิงบ่พี่น้อง ตึกบ่
จึกแล้วจึกแล้วโอ้โห
มาแล้ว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  มาแล้ว
เก็บสี่ตัว ตัวหนึ่งมาทำไมนะ
ตะเพียน
ตะเพียนท้องหน่อยหน่อย
บ่มากก็ได้
มามาก็ได้
ตะเพียนไงซะ
<laughs> ถ้าฝ่ามือซะ
ปลากดปลากระแยง
ไม่เห็นเลยวะ
ยังไม่ได้เห็นเลยพี่น้อง
ยังไม่เห็นมีติด
ปลาหมูยังไม่เห็นเลยครับ
ปลาดุกพ่อมันแช่น้ำมันอะ ยุบแล้วโอ้นั่นไงมาแล้ว <laughs> ปรากฏมาแล้ว
อือตะเพียน โอ้ ตัวใหญ่ครับพี่น้องเลย
<laughs> ปรากฏมาแล้ว ตัวเริ่มเลย
ตัวใหญ่ครับ
เท่านิ้วซีนี่ไหม
ตะเพียน
เรียกว่า เออ ยอไหลไปแล้ว
อืม
เอาปรากฏเอาออก มันติดเงี้ยงมันมาแล้ว
แต่แต่ให้มันได้ไปได้ ปรากฏข้างอ่ะ สี่หาลูกเลย
ขาคัง ตัวซ้ำขาเลย <laughs> กดคังมาเด้อตัวซ้ำขา
อืม
จึกแล้ว
ตึกละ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 
มัน
อืม มันตัวใหญ่พี่น้องมันต่ำย่อตึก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 เลย ต้องฝ่าพี่น้องฮะมันโมเมนต์ปลาสวย ถ้าเป็น ปลาอื่นนะครับ ปลากดดำนี่
อืม ถ้าปลาใหญ่มันต้องยูบแล้วเหยาะ
ไม่อย่างอย่างเป็นปลาเข้าอ่ะนะ
<laughs>
พวกปลาเทพโพพวกปลากายบ่ได้ยานะพี่น้องมันบ่ค่อยโดดสูงนะพวกนี้ แต่ปลาเขามันไม่สุดไปเลย อีกตัวเพิ่นบ่ได้
ไม่ค่อยทันมันหรอก นอกจากจะฟุกจริงๆ
มันคือ ฟุกที่ใดเป็นพี่น้อง ปลาซอยนี่แหละ ตึกอีกแล้วไปแล้วบ่ทันพี่น้องเลยเบิด
โอ้ยไปแล้ว เนื้อเอ้ย มีอีกามาพร้อม อีที่ตึกคือไม่ใช่อีกาบ่
อ่า
<laughs> ตัวใหญ่กว่าหมู ยุบแล้ว อันนี้ปลาขยงตัวแรก
มาแล้วจ้า โตโตแล้ว
ตัวแรกมาแล้ว
บ่ง่ายพี่น้องมันปุ๊บ แต่มันบ่ค่อยได้บ่ค่อยหลายนะ แต่ก็ได้พอแกงอย่างมื้อละสิบโตนะ
<laughs>
หายกไปหามันผูกเดี๋ยวประกงปรากฏอีก
ใช่ อุ้ย อยู่หน้านุ่นโดดไปแล้ว
ยุบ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 
อุ้ยอุ้ย ปลาตะเพียนทองนี่มาทุกรอบเลยนะ
ผมบ่เอาพี่น้องไปเพี้ยนทองครับแต่มัน
ตัวมันหน่อย
แต่มันหน่อยอ่ะ
ตัวมันน้อย
อืมงงนะ
ข้างหลังเต็มเลยเนะ่ะ เป็นสิบเลยมั้ง
โอ้ไปแล้วพี่น้องเลย
อุ้ยไปแล้วหนึ่งตัวไปแก้ว
โดนแล้ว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 
เหลือปะ
เหลือเหลือเหลือ
อุ้ยอุ้ยเกือบ ไปหยุด <laughs> ไปหยุดสลอยอีกอะ เกือบไป อืมวนมาแล้ว
บวนกระยก
ปลายังบุ ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว
โอ้
โอ้ยเกือบ
บรอด
เก็บทุกเม็ด โอ้โดดแล้ว
อ๋อโดดไปแล้วโดดไปแล้ว
โดดไปแก้วโดดไปแก้ว หมดแล้วมั้งเหลืออยู่ตะเพียนไปซ้ำ
เลยยังไม่หายแล้วพี่น้องเลย
<laughs> ตะเพียนไปแก ยอมันปิวมันยกยาก <laughs> ยกไม่ทันมัน โอ้โดดละโดดละ
อืม เล็กน้อยไป
อืม ใส่น้อยมา ใส่ตะมุตะมิ โอ้
เฮ้ยเกือบเกือบเกือบนี่พี่น้องนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มีหมูอยู่
หัวเสียบก็ไปไม่เป็นเลยแล้วตัวนี้
ด้านหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ไปแล้ว คือตัวยาวปิด <laughs> ตัวยาวปิดเนี่ย
ไอออก
นั่น ยังไม่ทันได้วางเลยโดนแล้ว โอ้
โอ้โห
หลายตัวอยู่เลยล่ะ
พี่น้องเลย ตัดปลามานำบ่
ดึกแล้วดึกแล้ว
หนึ่งตัว
สองสาม
สองตัว สี่ตัว
ห้าตัว
เอาละซ้ำนี่ก็พอได้พี่น้องเอ้ยเหมือนกับ น้ำมันได้หลายสิยังพอติดยังใครอยู่ครับ สี่ตัวห้าตัว ปลามาบ่พี่น้อง
ป่ามานำบ่
มีโตบ่
ดึกแล้วนั่น
อีกแล้ว
ตัวเดียว สาม <laughs> ตึกแล้วตึกแล้ว
ฮึบฮึบฮึบเอ้ยมาแล้ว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 
อุ้ยปรากฏ
เจอแล้วพี่น้องวันนี้ครับ
ถึงตัวจะไม่ใหญ่ปานใดก็โอเคอยู่
หมูและตัวพี่น้องอิ่มครับกินกันสองคนนี่แหละ
อืดอุ้ย โอ้ มีแต่ปลาตะเพียนทอง
ผลงานมันนี่พี่น้อง เกือบเต็มอยู่ครับปลากับโตงามอยู่พี่น้องเออมามาเทละสองเทละสามครับบางทีหาหกโตพี่น้อง โตงามอยู่ครับปลาสามเส้นได้อยู่ครับนี่ ลุงยังตามมาอีกอยู่ เดี๋ยวปรากฏปลากระนี้
เมื่อกี้แยงได้สองตัวเองอะ
พอกับพอได้อยู่พี่น้องมันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวพอคลิปหน้าครับที่ไหนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใจให้ครับสวัสดีทุกคนครับผม